สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆสุ่มเงินฟรีกับกิจกรรม True Money Wallet ที่มาใหม่ในตอนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากสุ่มเงินฟรี เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะสแกน QR Code ที่เราแปะไว้ในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็คลิกลิงก์หรือว่าสแกน QR Code เข้ามาก่อนนะคะ พอเรากดเข้ามาในลิงก์แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ทุกๆคนกดเริ่มช่วยเพื่อนเลย ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะให้เราโอนเงิน 1 สตางค์ไปให้เพื่อนนะคะ 1 สตางค์ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจ เราจะได้รับคืนอยู่นะคะ หลังจากที่เราโอนให้เพื่อนไปแล้ว ก็กดโอนเงินไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ กดยืนยันการโอนเงินได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็โอนเงินให้เพื่อนสำเร็จค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถมารับสุ่มเงินฟรีได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสิทธิ์ในการสุ่มเงินฟรีที่เราได้รับก็กดเล่นเกมได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรากดโอนเงินเสร็จ เราก็จะได้สิทธิ์ในการสุ่มเงินมานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสิทธิ์ในการสุ่มเงินฟรี เราสามารถมาสุ่มเงินฟรีได้ที่ตรงเล่นเกมตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้รับการสุ่มเงินกด spin ได้เลยนะคะ เงินตรงนี้นะคะก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet เข้าบัญชีเราโดยตรงได้เลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมของ True Money Wallet แจกเงินแบบฟรีๆเลยนะคะ ก็รีบทำเลยนะด่วนๆนี่นะคะ ทุกคนเราก็สุ่มมาได้ 5 บาทเลยนะคะ ก็สามารถกดเปิดของขวัญต่อได้เลยนะคะ และเราก็สามารถถอนเงินเข้า Wallet ได้นะคะ ขั้นต่ำก็ 20 บาท ก็กดไปที่ด้านบนตรงนี้นะคะ จะมีคำว่าแลกเงินอยู่เพื่อนๆก็กดเข้าไปค่ะ เราก็สามารถมากดถอนได้เลยนะคะ ถ้ามันครบ 20 coin นะคะ มากดแลกเข้าบัญชี True Money Wallet ของเราได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการแลกเงิน Wallet เข้ากับแอปของเราโดยตรงนั่นแหละนะคะ และสำหรับวิธีการหาสิทธิ์ในการสุ่มเงินฟรีเพิ่มนะคะ เราก็จะมาบอกนะคะ เราสามารถหาเพิ่มได้นะคะ แล้วก็สุ่มเงินฟรีไม่อั้นไม่จำกัดเลยนะคะสำหรับวิธีการหาสิทธิ์เพิ่มนะคะ เราต้องทำการชวนเพื่อนเองนะคะ กดชวนเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นลิงก์ของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกดคัดลอกไปให้เพื่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนของเราทำตามแบบนี้นะคะ เราถึงจะได้รับสิทธิ์มานะ กดมาที่ตรงนี้นะคะ วิธีการเล่นหรือว่าของรางวัลนั่นเองค่ะ ก็ให้เพื่อนของเราตอบรับตามนี้นะคะ ก็เริ่มช่วยเพื่อนนะคะ แล้วก็กดโอนเงิน 1 สตังค์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้รับสิทธิ์ในการสุ่มเงินฟรีนะคะ เพื่อนๆก็มาสุ่มกันได้เลย และสำหรับการเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าเราเชิญครบ 100 คน เราก็จะได้รับ 500 บาท และถ้าเราเชิญครบ 1,000 คนนะคะ เราก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 5,000 บาทเลยนะคะสำหรับใครที่เคยเล่นแล้วนะคะ มันก็จะเหมือนปีที่แล้วเลยนะคะ ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลนะคะ ทุกคนสามารถรีบมาทำกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปอัปเดตออกมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะสุ่มเงินฟรีนะคะ เราก็จะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง หรือว่าจะสแกน QR Code ด้านซ้ายด้านขวาในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของเราด้วย เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ